เขาส่องเราทุกวันเลยป่ะ สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้เป็นการ random นะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย topic ในวันนี้ก็คือ อยากจะรู้ว่าเขาส่องเราทุกวันเลยหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเขาส่องเราทุกวันเลยหรือเปล่า เขาส่องเราบ่อยแค่ไหนมาไขข้อข้องใจโดยการสับไพ่กันเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนละกันนะคะ ว่าตัวคุณเป็นยังไงคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะขอดูพลังงานของคุณก่อนนะจ๊ะ โอ้ว้าวดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณมีความรู้สึกดีๆให้กับใครบางคนอยู่นะคะแล้วก็อาจจะมีใครบางคนรู้สึกดีๆกับคุณเช่นเดียวกันความรู้สึกมันฟุ้งฟิ้งกิ่งของแก้วเหมือนกันนะ ทำให้รู้สึกใจฟูได้บ้างนะคะแต่ก็อยากรู้ว่าเขาส่องเราบ่อยแค่ไหนส่องเราทุกวันเลยหรือเปล่านะคะขอดูพลังงานของคนที่คุณกำลังนึกถึงหน่อยละกันนะว่าเป็นใครอะไรยังไงเสือไก่กุ้ง คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นะอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าก็ได้เนาะถ้าไม่เด็กกว่าก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความเป็นผู้นำในตัวก็ได้นะหรืออาจจะเป็นคนที่ จริงจัง กับการใช้ชีวิตนะคะ หรือจริงจังในเรื่องของความรักหรือบางทีก็จริงจังในเรื่องของการงานก็ได้นะ อาจจะมีหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณหรืออาจจะเป็นคนที่ดูอ่อนเยาว์กว่าวัยนะหรืออาจจะเป็นคนที่ดูมีไฟในการใช้ชีวิตคืออาจจะเป็นคนบ้างานก็ได้นะหรือว่าทำอะไรจริงจังเนาะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ จริงจังในความสัมพันธ์ก็ได้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะขอดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณสองคนหน่อยละกันว่าเป็นอย่างไรเนาะ ยังดูคลุมเครือเนาะยังดูคลุมเครือนะคะยังดูคลุมเครือแต่ก็ดูมีอะไรที่มี something นะ ดูคลุมเครือแต่ก็ดูมี something นะคะจนทำให้คนอาจจะรู้สึกสงสัยนี่แหละว่าเขาส่องเราบ้างมาแบบส่องทุกวันเลยหรือเปล่าส่องเราบ่อยแค่ไหนอะสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ โอ้นี่ เขาส่องคุณทุกวันเลยนะคะCongratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเขาส่องคุณทุกวันเลยนะคะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่สื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกนะ โอ้โห ส่องทุกวันส่องด้วยความนึกถึงส่องด้วยความคิดถึง สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้บางคนนะต้องบอกเลยเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะโอเคกำลังหวานแหววหวือหวาดีนั่นแหละแต่บางคนอาจจะเป็นแนวที่แบบ เพิ่งเงียบหายกันไปก็ได้นะเพิ่งเลิกลากันไปก็ได้นะหรือเพิ่งเงียบๆกันไปก็ได้นะทำให้อาจจะมีความรู้สึกกระวนกระวายใจเป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เขาส่องคุณทุกวันนะเพราะความคิดถึงนะคะโอ้ เนาะและถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้ว่าเขาส่องคุณจริงๆไหมวันนี้ไพ่ชี้ทางใจกับแม่หมออั้มธรรมธาโรจะมอบ3สัญญาณให้ไปสังเกตกันดูว่าเขาส่องหนูทุกวันจริงไหมโอ้นะอ่ะเดี๋ยวสับสดๆดูพลังงาน3ใบกันนะจ๊ะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยจ้ะ King of Wands Ace of Cups The Hermit 3สัญญาณนะที่จะบอกว่าเขาส่องคุณทุกวันจริงๆเลยนะส่องทุกวันจริงๆเลยนะ ข้อที่1คุณจะเห็นชื่อหรือสิ่งของหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเขาอะปรากฏอยู่ตลอดเวลาโอ้ นะคือถ้าเกิดว่าคุณเห็นชื่อหรือเห็นสิ่งของหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเขาอะปรากฏอยู่ตลอดเวลาเป็นไปได้เหลือเกินว่าตอนเนี้ยเขาน่าจะส่องคุณและน่าจะส่องคุณทุกวันด้วยถ้าเกิดยิ่งคุณเห็นทุกวันเป็นไปได้ว่าเขาส่องคุณอยู่ทุกวันหรือบางคนนะมันอาจจะเป็นการเห็นในแง่ของทางโซเชียลเลยอะเห็นชัดๆเลยว่าส่องอันนี้ก็ชัดเจนเลยแหละว่าส่องแต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่เห็นชัดเจนในเรื่องของการส่องเนาะหรือข้อมูลในเรื่องของการส่องเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณอาจจะเห็นชื่อของเขาเห็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยปรากฏอยู่ในวงจรชีวิตของคุณอยู่บ่อยๆนั่นหมายความว่านี่คือสัญญาณที่กำลังจะบ่งบอกว่าเขาน่าจะส่องคุณอยู่แล้วถ้าเกิดคุณเห็นทุกวันเห็นตลอดเวลาก็ต้องบอกเลยว่าน่าจะเกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็น คุณอาจจะเหลือบไปมอง นาฬิกามองนู่นมองนี่และเห็นเป็นวันเกิดเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะมันเกี่ยวข้องกับเขาอยู่นะหรือคุณอาจจะเห็น ในโซเชียลเห็นโพสต์ของเขาบ่อยๆนะคะหรือว่าอาจจะเห็น โพสต์ของคนอื่นแต่แท็กเขาอะไรอย่างเงี้ยเห็นอยู่บ่อยๆนั่นหมายความว่าเขาน่าจะคิดถึงคุณอยู่นะคะเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะส่องคุณอยู่ส่องทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่าอาจจะเจอเพื่อนของเขาอะไรอย่างเงี้ยเจออยู่บ่อยๆก็เป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะส่องคุณอยู่ยิ่งคุณเจอบ่อยแค่ไหนนั่นแหละคือความถี่ในการส่องของเขาที่ส่องคุณนั่นเองเนาะเพราะบางคนอาจจะส่องตรงๆเราเห็นได้ชัดแต่บางคนไม่ได้ส่องตรงๆอาจจะแบบมีแอคลงแอคหลุมเนาะ มานะมาส่องคุณนะก็ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณเห็นอะไรเกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยเป็นไปได้เหลือเกินว่า เขาน่าจะส่องคุณอยู่นั่นเอง นะ ข้อที่2คุณจะรู้สึกขนลุก เนื้อกล้ามเนื้อกระตุกหรืออะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับว่าอยู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีคนนึกถึงคิดถึงคุณอยู่อาจจะขนหัวลุกก็ได้ขนแขน stand up ก็ได้นะ หรือรู้สึกว่าเหมือนมีคนนึกถึงคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานั่นแหละแสดงว่านี่คือสัญญาณที่กำลังจะบ่งบอกว่าเขาน่าจะส่องคุณอยู่เขาน่าจะนึกถึงคิดถึงคุณอยู่นะมันก็เลยทำให้คุณแบบมันมีปฏิกิริยาต่อร่างกายของคุณนะไม่ว่าจะเป็นคุณอาจจะ คิ้ว ขนคิ้วคิ้วกระตุกตากระตุกนะขนลุกหัวขนลุกหรือจามนะหรือฮัดเชยอยู่บ่อยๆหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยแหละคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขากำลังส่องคุณอยู่กำลังนึกถึงคุณอยู่กำลังคิดถึงคุณอยู่นั่นเอง นะหรืออาจจะอยู่ๆนะคุณอาจจะรู้สึกได้ถึงการแบบมีคนคอยจ้องมองคุณอยู่ก็ได้โอ้เป็นไปได้เหมือนกันนะหรือรู้สึกเลยว่าคุณโพสต์อะไรไปเนี่ย รู้สึกเหมือนกับว่าเขารับรู้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเซนส์อะไรบางอย่างบ่งบอกคุณนั่นแหละนะอย่างที่บอกไปมันจะเกิดปฏิกิริยาทางร่างกายของคุณขนหัวลุกนะขนแขน stand up นะคะคิ้วกระตุกตากระตุกปากกระตุกอะไรเงี้ย นะ <laughs> อาจจะมีอาการเหล่านี้นั่นหมายความว่าเขาน่าจะกำลังส่องคุณอยู่นะคะคนดีหรือว่าตอนนี้เขาอาจจะกำลังคิดถึงคุณนั่นเอง นะ อ่ะและข้อสุดท้ายค่ะข้อที่3คุณรู้สึกนึกถึงคิดถึงเขาโดยไม่มีเหตุผลโอ้หรืออาจจะฝันถึงก็เป็นไปได้ว้ายโดยไม่มีเหตุผลเช่นเดียวกันโอ้นะนั่นหมายความว่าเขาน่าจะส่องคุณอยู่หรือมีความนึกถึงคิดถึงคุณอยู่พลังงานความคิดถึงก็เลยส่งผลให้คุณมีความรู้สึกนึกถึงคิดถึงเขาหรือฝันถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีสัญญาณเนี้ยเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะ ส่องคุณยิ่งคุณนึกถึงเขาอยู่บ่อยๆโดยไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุผลคืออะไรเช่นอยู่ๆเห็นอะไรก็ไปนึกถึงเขาเฉยเลยนะอยู่ๆก็นึกถึงเขาขึ้นมาทำนู่นทำนี่อยู่ๆก็คิดถึงเขาขึ้นมานะหรือคุณอาจจะฝันถึงเขาหรืออาจจะหลับตาแล้วก็ไปนึกถึงเขาขึ้นมาอะไรเงี้ยเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาน่าจะส่องเราอยู่ความเข้มข้นของพลังงานความคิดถึงของเขาน่าจะเข้มข้นมากพอที่จะทำให้คุณนึกถึงเขาคิดถึงเขาหรือฝันถึงเขาเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ถ้าฝันเนี่ยต้องบอกว่าหนักเลยนะคือคิดถึงเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดฝันด้วยเนี่ยแสดงว่าหนักเลยแสดงว่าเขาน่าจะส่องเราทั้งวันเลยแหละนะจนแบบมวลพลังงานความคิดถึงของเขาหรือความสนใจในตัว เราที่เขามีอ่ะมันถึงทำให้เราแบบเกิดความฝันนี้ขึ้นมาได้อะไรเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าหากเขานะ มาเข้าฝันเรา <laughs> นะมันทำให้เราฝันถึงเขาเนาะหรือว่าอยู่ๆก็นึกถึงเขาคิดถึงเขาโดยไม่มีเหตุผลไม่มีสาเหตุเราไม่ได้นึกถึงเลยนะเรากำลังทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่อยู่ๆก็นึกถึงเขาขึ้นมาแสดงว่าเขาน่าจะส่องเรานะแล้วน่าจะส่องเราเยอะด้วยเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะและนี่คือ3สัญญาณที่จะบ่งบอกให้รู้เลยว่าเขาส่องหนูทั้งวันเลยนะคะ ใครแล้วก็นายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ นะ ฝากนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปทุกคนนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย